สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้หนุ่มบ้านนาหาเรื่องผมก็มีเรื่องราวข่าวคราวที่จะมาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารากันอีกแล้วนะครับว่าช่วงนี้กยท.ก็ได้ออกมาเผยถึงโครงการประกันรายได้ในงวดที่ห้าแล้วนะครับว่าเพราะอะไรไม่ต้องชดเชยส่วนต่าง เหตุราคายางพาราอ้างอิงในตลาดสูงกว่าราคายางที่รัฐประกันทุกชนิดนั่นเองครับ ก่อนอื่นจะมาเข้าเรื่องราวก็ช่วยกดและติดตามให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ การยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.ก็ได้เผยความคืบหน้าของโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางในระยะที่สอง งวดที่ห้า ประจำกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ประชุมคณะกรรมการราคายางอ้างอิง เพื่อกำหนดราคาชดเชยส่วนต่างเคาะไม่ต้องชดเชยส่วนต่าง เนื่องจากการกำหนดราคากลางอ้างอิง ทั้งยางแผ่นดิบน้ำยางสด และยางก้อนถ้วย สูงกว่าราคาประกันตามที่โครงการได้รับประกันไว้นั่นเองครับ มาดูนายณกรณ์ ตรรกวิรพัทผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทย เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการราคาอ้างอิงเพื่อกำหนดราคาชดเชยส่วนต่าง โครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่สอง มีมติเรื่องการจ่ายเงินส่วนต่างโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางในงวดที่ห้า ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่ต้องจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างราคายาง เนื่องจากกำหนดราคากลางอ้างอิง สูงกว่าราคาที่ทางโครงการประกันรายได้ไว้ดังนี้ ราคายางแผ่นดิบเฉลี่ยอยู่ที่ หกสิบสองบาท สามสิบสี่ สตางค์ต่อกิโลกรัม รัฐบาลประกันอยู่แค่ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมนั่นเอง ราคาน้ำยางสดราคาอยู่ที่ หกสิบสองบาท สี่สิบสาม สตางค์ต่อกิโลกรัม รัฐบาลประกันอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม และราคายางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ ยี่สิบสามบาท เจ็ดสิบสี่ สตางค์ต่อกิโลกรัม รัฐประกันอยู่ที่ ยี่สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม ทั้งนี้ผลการดำเนินโครงการล่าสุดจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างราคายางพาราไปแล้วจำนวนทั้งสิ้นก็คือ เจ็ดพันหนึ่ ร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาท จ่ายให้เจ้าของสวนยางและคนกรีดยางจำนวนทั้งสิ้นก็คือ หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นห้าพันเก้าร้อยสิบ ราย อย่างไรก็ตาม เนื่องด้วยราคายางช่วงนี้ค่อนข้างปรับตัวน้อยกว่าช่วงเดือนที่ผ่านมาจากฤดูปิดกรีด ทำให้มีการปรับตัวของส่วนต่างราคาที่ไม่มาก ส่วนเกษตรกรชาวสวนยางที่ยังไม่ได้รับเงินในงวดที่ผ่านมา ท่านไม่ต้องกังวล ใจทางธนาคารเพื่อการเกษตรหรือสหกรณ์การเกษตรหรือธกสก็จะทยอยโอนเงินส่วนต่างเข้าบัญชีของท่านตามกระบวนการให้ครบถ้วนอย่างแน่นอนครับผม นี่คือก็เรื่องราวทั้งหมดที่ผู้ว่าการการยางได้เผยออกมานะครับว่าเหตุไรท่านถึงไม่ได้เงินงวดที่ห้านี้สำหรับเงินส่วนต่างยางพารา ส่วนงวดที่หกเราค่อยมาว่ากันอีกทีดูกันอีกทีนะครับว่าราคาจะยังคงสูงกว่าราคาประกันหรือไม่นั่นเองครับ ชอบคลิปนี้ช่วยกดและก็ติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คืบหน้าเช่นไรเดี๋ยวผมก็จะนำมารายงานให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางกันอีกครั้งหนึ่งครับผมก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากการยางแห่งประเทศไทยครับ